สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาพูดถึงโครงสร้างของนิกายเม้งก่า ว่ามีการแบ่งแยกตำแหน่งแล้วก็กองกำลังอย่างไรบ้าง เริ่มต้นสูงสุดก็คือประมุขของนิกาย แล้วก็จะมีที่เขาเรียกว่าทูตซ้ายขวาโชติช่วง เป็นอันดับรองลงมา ซึ่งในยุคของเตียบอกกี้เนี่ยก็จะเป็นฮ่วมเอียวเนี่ยเป็นทูตขวา แล้วก็เอี้ยเซียวเนี่ยเป็นทูตซ้าย ต่อมาก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งในนิยายเนี่ยเขาใช้คำว่าสี่เจ้าโลกบาลพิทักษ์นิกาย หรือว่าในซีรีส์เนี่ยมักจะเรียกสั้นๆว่าผู้คุ้มกฎ โดยจะแบ่งเป็นม่วงขาวทองเขียวไล่ลำดับกันไป โดยสีม่วงก็คือพญามังกรเสื้อม่วงเป็นผู้หญิงคนเดียวในกลุ่มนี้ แล้วก็สีขาวเนี่ยก็คืออินทรีคิ้วขาว จริงๆแล้วเป็นเหยี่ยวนะ ใช้คำว่าพญาเหยี่ยวคิ้วขาวก็ได้ แต่ว่าในซีรีส์บางเวอร์ชันเนี่ยก็ใช้คำว่าอินทรีคิ้วขาว ต่อไปสีทองก็เป็นราชสีห์ขนทองเจียซุ่น และสุดท้ายสีเขียวก็คือเจ้าค้างคาวปีกเขียว นอกจากนี้ก็จะมีห้าพเนจรก็ได้แก่ หลงจีนถุงผ้า สวยปุกติก แล้วก็เป็นจิวเตียนนะจอมพูดมาก แล้วก็ทิกวงเต้าหยิน แล้วก็แพ้ห่อเสียง สุดท้ายก็เป็นแนเคียม ห้าพเนจรเนี่ยตอนแรกผมก็สงสัยว่าเอ๊ะมันเป็นแค่ฉายาของห้าคนนี้หรือเปล่า หรือว่ามันเป็นตำแหน่งด้วย แต่เท่าที่อ่านๆดูเนี่ยจากวิธีอธิบายในนิยาย คิดว่ามันเป็นตำแหน่งด้วยนะไม่ใช่แค่ฉายาอย่างเดียว แต่ว่าแต่ละคนก็อาจจะมีตำแหน่งเฉพาะของตัวเองตามที่ได้รับมอบหมายอย่างเช่น นายเคียมเนี่ยได้รับมอบหมายให้เป็นหัวหน้าตึกลงทัน ก็ทำหน้าที่ลงโทษพวกสาวกที่ทะเลาะมีเรื่องกันเองอะไรทำนองเนี้ย ทั้งหมดนี้ก็เป็นพวกชนชั้นผู้นำของเม้งก่าในช่วงแรกๆที่เตียบอกกี้เข้ามาเป็นประมุข แต่พอในช่วงหลังๆเนี่ยก็จะมีเพิ่มเติมคนอื่นๆเข้ามามีอำนาจ อย่างเช่นจูหยวนจางหรือว่าฉือตักอะไรพวกนี้ อะไรไปดูที่กองกำลังกันบ้าง กองกำลังของเม้งก่าเนี่ยเขาเรียกกันว่าสี่หน่วยห้ากองธง ไปดูที่ห้ากองธงกันก่อน ห้ากองธงเนี่ยก็จะมีกองธงน้ำป่า กองธงไม้ใหญ่ กองธงอัคคีเพลิง กองธงดินหนาและกองธงทองเฉียบคม แต่ละกองธงเนี่ยก็จะมีหัวหน้าเรียกชื่อตำแหน่งหัวหน้าว่าผู้ดูแลกองธง แล้วก็จะมีตำแหน่งผู้ช่วยผู้ดูแลกองธงอีกคนหนึ่ง เป็นรองหัวหน้าของแต่ละกอง หน้าที่ของแต่ละกองธงเนี่ยก็จะแตกต่างกันออกไปตามความถนัดอย่างเช่นพวกกองธงดินหนากับกองธงไม้ใหญ่เนี่ยก็จะเก่งในเรื่องของการปลูกสร้าง เวลาที่เม้งก่ายกกองกำลังไปที่ไหนเนี่ยก็จะมีการสร้างค่ายพักแรมใช่ไหม พวกกองธงไม้ใหญ่หรือกองธงดินเนี่ยก็จะช่วยกันสร้างที่พักขึ้นมา ซึ่งแต่ละกองธงเนี่ยจะมีสมาชิกอยู่เยอะมากเลยนะ อย่างกองธงทองเฉียบคมเนี่ยในช่วงท้ายๆเรื่องเนี่ยเขาบอกว่ามีจำนวนเนี่ยถึง สองหมื่น กว่าคนเลย ซึ่งก็เกิดมาจากการรวบรวมนั่นแหละเป็นคำสั่งของเตียบอกกี้ โดยที่ห้ากองธงเนี้ยตอนแรกจะทำงานเป็นอิสระจากส่วนกลาง ก็คือไม่ได้ขึ้นตรงกับส่วนกลาง แต่ว่าในส่วนกลางเองเนี่ยก็จะมีกองกำลังของตัวเองเหมือนกัน เรียกว่าสี่หน่วย ซึ่งก็ได้แก่หน่วยดิน หน่วยฟ้า หน่วยพายุ แล้วก็หน่วยอัศนี สี่หน่วยนี้ขึ้นตรงกับส่วนกลางซึ่งส่วนกลางในช่วงก่อนที่บอกกี้จะมาเนี่ยคนที่ควบคุมก็คือเอี้ยเซียว เพราะตอนนั้นคนอื่นๆเนี่ยมันหายไปหมดแล้วอย่างทูตขวาเนี่ยก็หายไปแล้ว มังกรเสื้อม่วงเนี่ยก็หายไปเหมือนกันอินทรีคิ้วขาวเนี่ยก็ไปตั้งพรรคใหม่เจียซุ่นก็ไปติดเกาะอะไรแบบเนี้ย ดังนั้นถ้าบางคนสงสัยว่าในช่วงที่เม้งก่าเนี่ยกำลังชิงอำนาจกันเอี้ยเซียวคนเดียวเนี่ยต่อกรกับพวกกองธงได้ยังไงก็คือจริงๆแล้วเอี้ยเซียวเนี่ยไม่ได้ต่อสู้คนเดียวนะเขาก็มีกองกำลังของเขาเหมือนกันก็คือสี่หน่วยนี้ โดยที่หน่วยฟ้าเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มของชายชาวตงง้วน แล้วก็หน่วยดินเนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มของพวกผู้หญิงส่วนหน่วยพายุเนี่ยจะเป็นพวกบรรพชิตแล้วก็หน่วยอัศนีเนี่ยจะเป็นผู้คนแคว้นต่างๆจากแดนไส้ฮกนอกจากพวกนี้ก็ยังมีกองกำลังอื่นๆเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆจากการที่เตียบอกกี้เนี่ยสั่งให้ไปรวบรวมผู้คนเพื่อมาโค่นล้มมองโกหรืออย่างในตอนแรกๆเนี่ยที่พรรคเหยี่ยวฟ้าเนี่ยเข้ามาอินทรีคิ้วขาวเนี่ยก็ได้สั่งยุบพรรคแล้วก็เอามารวมกับพวกเม้งก่า ซึ่งพรรคเหยี่ยวฟ้าเนี่ยก็เป็นพรรคใหญ่ที่ก่อตั้งมาเป็นสิบปีแล้วมันก็มีโครงสร้างของมันนะมีกองกำลังของมัน มีพวกตึกฟากฟ้าตึกดารามีสาขาต่างๆสาขามังกรเขียวสาขาเต่าวิเศษอะไรพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยก็ถูกยุบมารวมกับเม้งก่า แต่ถึงแม้จะเอามารวมกันแล้วเนี่ยแต่เวลาเตียบอกกี้สั่งงานอะไรก็ตามอินทรีคิ้วขาวเนี่ยก็มักจะไปกับพวกสาวกของเขาเนี่ยแหละ
要想进去也可以。
ภายหลังเนี่ยทุกอย่างถูกปรับเข้าสู่ส่วนกลางนะอย่างพวกกองธงต่างๆเนี่ยก็เอามาขึ้นตรงกับส่วนกลางนะเขาบอกว่ากองธงทั้งห้าเนี่ยถูกโอนเข้าสู่สำนักใหญ่ดังนั้นเวลาการทำงานจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยจะแบ่งแยกหรอกว่ากองกำลังของใครเป็นของใคร แล้วก็ไม่ค่อยจะแบ่งความสูงต่ำของตำแหน่งสักเท่าไหร่มันอยู่ที่การมอบหมายหน้าที่มากกว่าบางช่วงเนี่ยอย่างตอนที่เอี้ยเซียวเนี่ยจะล่องเรือไปกับเตียบอกกี้ไปตามหาเจียซุ่นเตียบอกกี้ก็สั่งยกหน่วยดินฟ้าพายุอัศนีเนี่ยให้แนเคียมในการดูแล หรือบางช่วงที่มีการแยกกำลังกันไปก็มีช่วงที่ให้เอี้ยเซียวเนี่ยนำหน่วยฟ้าดินขึ้นไปทางเหนือแล้วก็ให้ห้าพเนจรเนี่ยนำหน่วยพายุอัศนีไปทางใต้ แต่ส่วนใหญ่คนที่อยู่สั่งการตรงกลางเนี่ย
方才接到五行旗飞鸽回报，
ก็มักจะเป็นพวกแพ้ห่อเสียงเอี้ยเซียวแล้วก็เจ้าค้างคาว
说不出半个时辰，在此与我们会合。可能现在早已死在翻修之中。
โดยเฉพาะแพ้ห่อเสียงกับเอี้ยเซียวเนี่ยจะเป็นคนที่บริหารเก่ง
九师兄，你怎么回事啊？
ก็เรียกว่าเป็นกุนซือให้กับเตียบอกกี้นี่แหละเพราะจริงๆแล้วตัวเตียบอกกี้เองเนี่ยไม่ได้มีความสามารถในการสั่งการอะไรแบบนี้หรอกคำสั่งส่วนใหญ่เนี่ยก็เกิดจากการชี้แนะของแพ้ห่อเสียงกับเอี้ยเซียว
连吃的都没。
เอาล่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นโครงสร้างและกองกำลังของนิกายเม้งก่าเอามาฝากกันเท่านี้ไปแล้วสวัสดีครับ